กับดอกไม้เท่านั้นเอามาเป่าแคนเราล่ำร่องเมืองขันคือสิสอนต่อเดี๋ยวนี้มาโป่งค่ายแล้ว 5,000 กับ 19 บาท เพิ่นเอาใส่ขันดอกไม้มาขอคำเป็นลูกศิษย์กับมหาอ๊อตมหาอ๊อตกับว่าทั้งพี่ อาจารย์เอาก่อนล่ำมาให้ล่ำก่อนเสียงกล้องให้ล่ำผู้ละก่อนอันนั้นลูกศิษย์เอกอันนี้ลูกศิษย์โทผู้นี้กำลังเรียนสิเรียนปริญญาเอกได้นี่ มหาปริญญาซีลูกชายเดียวหน้าหลายให้อ้อยหลายหังมาบวชนี้จากแม่ให้หุยพ่อแม่เห็นลูกได้ดีก็เลยดีใจโมทนานำ มหาสมคิดกับข้ากำลังสิดังดังแบบได้ดังย้อนความดีเฮ็ดซื้อ <laughs> เอาล่ำ ผิดกระซังล่ำแล้วสิบอก
โอ้ลำใดบ่ละพ่อแม่พี่ โอ้สาธุเด้อก็ขอให้ลูกได้ลองได้ล่ำออกได้เนาะค่ะเนาะ ก็ละวันเพชรศรี บ้านโนนสังตำบลห้วยโจดอำเภอกานวลมาแล้วขอก่อเมืองขอนแก่น พ่อคำตันเด้อสิบอกให้แม่ว่าตืมมีจังหาร รับประทานนมแม่เดียวน้ำกันสี่คนอยู่ในท้อง ก็ละวันเป็นคนตนมีน้องสาวสามคนรวมฉันนั้นเลยเป็นสี่ แม่ลำบากอีหลีเลี้ยงลูกมาแต่น้อยก็จนได้ว่าใหญ่มา จบม.3 ตอนท้ายการศึกษาน้อผู้ใหญ่ จังหวัดขอนแก่นบอกให้เรียนได้กะบ่สูง บ้านเลขที่109หมู่ที่28เด้อคุณตา หมู่บ้านพัชริยาตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นเฮานครกว้าง ประกอบอาชีพอิสระเด้อป่าบริษัทกิฟฟารีนก็ละวันได้มาลำเบาเป็นเงา ซื่อ อุดมคติที่ยึดถือ ประโยชน์สังคมทำต่อเลื่อยในใจน้องหากบ่ลืม แรงศรัทธาเกิดจากความซาบซึ้งเป็นร้อยต่อให้เหมาะสม ประนมมือวันท้าท่านผู้ฟังให้ฟัง ท่านผู้ฟัง ประนมมือวันท้าท่านผู้ฟังในวันนี้ สิลำดีไปได้ต้องอาศัยคุณพ่อแม่ ทั้งแฟนๆในซอยอยู่สู้ขึ้นจังสิดัง กราบไปเบิดทุกท่าน หยุดไว้ก่อนบทกวีบทกลอน อาจารย์อร่ามศิลป์เป็นคนสอน ผู้ประพันธ์ลำเลือ
ยอดยอดเลย ไปตีตั๋วเครื่องบินไว้เลย อาจารย์รับเป็นลูกศิษย์ ที่ส่งไปอยู่วัดไทย มีลูก